แต่ผมเห็นคนที่ทำงานอยู่จริงๆคือจอกอ พอออกจากห้องประชุมเออฝากด้วยนะ แล้วก็เดินไปเลย คนคนนี้เชื่อไหมทำไมผมถึงเรียกว่าจะป่วย เพราะเขาป่วยจริงๆ แล้วเขาต้องแบกสังขารทั้งที่ป่วยเนี่ยมาประชุมกับผมเพราะหัวหน้าสั่ง ไม่มีใครรู้เรื่องนอกจากเขา ทั้งๆที่ฟังสี่คนนะแต่ทำอยู่คนเดียว เพราะ บี อี เขาบอกให้เข้าสี่คนแต่หัวหน้าเขาไม่ทำไงเขาก็ให้เนี่ยทำอยู่คนเดียว เขาก็จะบอกผมว่างานเขาเยอะมากเลย เนี่ย ปลอดภัยก็ต้องทำ ไอ โซ ก็ต้องทำพลังงานก็ต้องทำ โอ้ จริงๆแล้วมันคือ general base นี่เอง เป็นตำแหน่งที่มี job description ว่าทำอะไรก็ได้ที่ฉันสั่ง หรือเปล่าไม่รู้เนาะ กฎหมายเองก็ออกตัวนี้มาบอกว่าไม่เอาอ่ะถ้าอย่างนี้ยังเป็นแบบนี้อยู่เสร็จแน่ เลยต้องออกมาว่าทำเป็นระบบการจัดการพลังงาน ระบบเนี่ยมันจะพูดถึงในเรื่องของคณะทำงาน ในพูดถึงกลไกในการผลักดันให้เกิดการอนุรักษ์พลังงานอย่างมีส่วนร่วม นะครับนี่คือสิ่งที่แตกต่างออกไป คราวนี้เนี่ยในขั้นตอนเองเนี่ยเขาก็จะส่งพอเราทำสรุปรายงานแปดขั้นตอนเสร็จเราก็ส่งให้กับกรมนะครับกรมส่งให้กับปภแต่ก่อนจะส่งให้ปภเนี่ยนะครับ แต่ก่อนส่งให้ปภเนี่ยนะครับจะต้องมีผู้ตรวจสอบพลังงานมาตรวจสอบก่อนว่าเป็น external audit นะเข้ามาตรวจสอบก่อนว่าเออ เป็นยังไงบ้างไอ้ report ที่คุณว่าเนี่ยรูปแบบที่คุณทำแปดขั้นตอนเนี่ยถูกต้องหรือเปล่าแล้วค่อยลงนามในรายงานให้ แต่มาวันนี้เนี่ย ตัวผู้ตรวจสอบพลังงานยังไม่เกิดและคาดว่าเกิดปีนี้ไม่ทัน อ้าวแล้วอย่างนี้จะส่งยังไงอ่ะกฎหมายบอกว่าต้องมีผู้ตรวจสอบเซ็นแล้วผมจะส่งยังไง บังเอิญกรมก็มีสิบเจ็ดท่านที่อยู่ในกระทรวงในกรม ในปภสิบเจ็ดคนกับ หกพัน แห่งไหวไหม ตอนนี้จองตัวกันทั้งปีเลยป่ะ ตรวจกันยังไงถึงจะทันเพราะฉะนั้นเองกรมจะอนุโลมให้ส่งโดยไม่มีผู้ตรวจสอบ ถ้ากฎหมายตัวนี้บังคับใช้ไม่ทัน เมื่อส่งไปที่กรมกรมจะตรวจสอบเอกสารและสุ่มเข้าไปในโรงงานอาคารของท่านเป็นบางแห่ง เป็นบางแห่งนะครับนั้นท่านก็ทำส่งได้เลยนะครับในเบื้องต้น ในตัวกฎหมายผู้ตรวจสอบพลังงานเมื่อประมาณเกือบสองเดือนได้ปะนะสองเดือนได้ก็เพิ่ง ตัวตัวที่แก้ไขก็เพิ่งผ่านตาผมไปเองผมก็คอมเมนต์ไป อยู่สามสิบสองประเด็นได้สามสอง สามสามประเด็นไม่รู้แก้เสร็จแล้วยังป่านนี้นะครับรู้สึกยังอยู่ในขั้นตอนในการส่งไปส่งกลับกับกฤษฎีกาอยู่นะครับก็คงคิดว่าไม่น่าจะทันมั้งเดือนนี้ก็จะ พ้นเดือนพฤษภาแล้วใช่ไหมครับไปมิถุนาแล้วต่อให้ประกาศมาก็ต้องรับผู้ตรวจสอบ ไม่รู้จะทันไหมไม่น่าจะทันผมว่าไม่ทันนะ ส่วนตัวผมคิดว่าไม่ทันเพราะฉะนั้นเราก็เตรียมตัวดำเนินการแล้วก็ส่งให้ ครับ การดำเนินการจัดการพลังงานแปดขั้นตอนเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีในเรื่องของการ ตั้งคณะทำงานด้านการจัดการพลังงาน ขั้นตอนแปดขั้นตอนนี้ไม่ต้องเรียงตามนี้นะ กฎหมายถ้าท่านไปอ่านไม่ได้เรียงตามนี้ว่าต้องหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ถ้าไม่ทำหนึ่งทำสองไม่ได้ถ้าไม่ทำสองทำสามไม่ได้ไม่ใช่ ผมเรียงให้ดูเป็นขั้นตอนที่มันเหมาะสมเท่านั้นเอง แต่บางอย่างท่านทำขนานไปได้ นะครับบางอย่างท่านคิดว่าทำก่อนได้ท่านก็ทำก่อน นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งคือการตั้งคณะทำงานด้านการจัดการพลังงาน พูดด้วยกันสี่ประเด็นกฎหมายพูดไว้สี่ประเด็น สี่ประเด็นนั้นจะเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวผมบรรยายให้อีกทีนะครับพูดไว้สี่ประเด็นมีคณะทำงานมีไปทำไมครับก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วอดีตมีอยู่คนเดียวพอหายไปคนนั้นก็ ไม่มีใครรู้อีกเลย เขาก็บอกว่าโอ๊ยถ้าอย่างนี้ก็คง ดูแล้วเนี่ย ไม่ยั่งยืนเลยให้จัดตั้งเป็นคณะทำงาน ตอนแรกๆของตัวกฎหมายตัวนี้เนี่ยตั้งใจไว้ว่าการตั้งคณะทำงานนั้นต้องเป็นโครงสร้างหนึ่งของบริษัทเลย โครงสร้างหลัก นั่นความหมายความว่าต้องมีตำแหน่งถาวร คือทำด้านนี้ด้านเดียว แต่ถัดมาเกิดปัญหาโดยเฉพาะกับราชการ มันทำโครงสร้างแบบนี้ไม่ได้มันเป็นโครงสร้างส่วนราชการซึ่งมันจะต้องหลายเรื่องทีเดียวกว่าจะเขาก็เลยบอกอันนั้นเป็นโครงสร้างอะไรก็ได้ ให้ตั้งเป็นคณะทำงาน นะครับไม่ต้องเป็นโครงสร้างหลักใน ตัว เอ่อ organization chart ขององค์กรก็ได้นะครับให้มันเป็นโครงสร้างใหม่ๆนะครับในการทำงานเหมือน small group นะครับ พอมีคณะทำงานแล้วเนี่ยนะครับ อยู่ดีๆคณะทำงานที่จะไปทำงานหรอจะรู้ได้ยังไงว่าตอนนี้เนี่ยระบบการจัดการพลังงานของเราดีหรือเปล่า หรือเป็นอย่างไร เขาก็เลยบอกให้ตั้งประเมินสถานภาพการจัดการพลังงานเบื้องต้นซะก่อน โดยมองหกมิติ กฎหมายพูดไว้สองเรื่องเท่านั้นเองในกฎหมายสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมเข้าไปพูดให้ฟังว่าพูดว่าอย่างไรนะครับแต่ให้ประเมินนะครับ ประเมินเสร็จแล้วเนี่ยนะครับพอเรารู้แล้วว่าตอนนี้เนี่ยกฎหมายในในเรื่องของระบบการจัดการพลังงานเราอยู่ขั้นตอนไหนขั้นตอนไหนเราอ่อนขั้นตอนไหนเราแข็งแรงอยู่แล้ว นะครับเราก็มาทำเป็นนโยบายการอนุรักษ์พลังงาน นโยบายการอนุรักษ์พลังงานกฎหมายพูดไว้สามประเด็น ห้าย่อย นะครับเดี๋ยวค่อยไปดูว่าพูดว่าอย่างไรบ้างนะครับมีนโยบายแล้ว และจะทำตามนโยบายได้ยังไงก็ไปทำในขั้นตอนที่สี่คือการประเมินศักยภาพการอนุรักษ์พลังงาน ว่าวันนี้ อะไรคือนัยยะสำคัญ อะไรคือมาตรการที่เราทำแล้ว มีโอกาสที่จะเซิร์ฟกับนโยบายที่เราวางไว้ นะครับเมื่อเราประเมินเสร็จแล้วก็กำหนดเป็นเป้าหมายและแผนในขั้นตอนที่ห้า กำหนดว่าเราจะทำมาตรการอะไรบ้าง
เออไม่มีเหมือนกัน
แต่ในขั้นตอนที่ห้านี่เอง
ไม่มีเหมือนกันนะ
ไม่ได้มองแก่ในเรื่องของการทำมาตรการอย่างเดียว
เออ
เขามองอีกสองประเด็น
เออ
ก็คือการ ทำแผนฝึกอบรม และกิจกรรมการส่งเสริมอนุรักษ์พลังงาน
จำไม่ได้แล้ว เออต้องไปถามคุณโสทินนะ
จุดประสงค์สองตัวนี้ มีจุดประสงค์เดียวคือต้องการการมีส่วนร่วม
ไปบอกเขาตรงๆอะว่าเราเจอแต่ภูเขา
มีแผนฝึกอบรมและกิจกรรมปีนี้ท่านทำแล้วยัง มีสอง
เออเข้าใจ
แผนฝึกอบรมนะกับกิจกรรมคนละเรื่องกันนะ
เออ
ฝึกอบรมไม่ใช่กิจกรรมนะ
เดินชายตามรับให้หน่อย
แยก นะครับท่านต้องคิดแล้ววันนี้จะทำอะไรครับเมื่อเรากำหนดเป้าหมายและแผนวางแผนการฝึกอบรมและมีกิจกรรมการอนุรักษ์ เราก็มาในขั้นตอนที่หกคือการดำเนินการตามแผน
อืม
โอ้ ไอสิ่งที่เราเขียนไว้ว่าเออจะอบรมวันนี้จะทำอันนี้ทำอันนั้น
อืม
ตกลง
นึกไม่ออกจริง
ทำแล้วเป็นอย่างไร นะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับซึ่งในขั้นตอนที่หกเองพอพูดคำว่าดำเนินการเนี่ยท่านจะมองว่าก็ไปดำเนินการดำเนินการตามแผนอย่างเดียวสิ
ลองคุยกับคุณโสทินนะครับ ครับ
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะขั้นตอนที่หกเนี่ยจะรวมถึงการติดตามมาตรการที่ท่านคิดขึ้นมาด้วย ไม่ใช่ทำอย่างเดียวนะท่านต้องติดตามด้วย มาในขั้นตอนที่เจ็ดก็เป็นการตรวจประเมินนะครับตรวจติดตามและประเมินการจัดการพลังงานเป็น internal audit ไม่ใช่ external นะเมื่อกี้เป็น external นี่เป็น internal ท่านต้องตั้งมาอีกหนึ่งคณะ ดูเรื่องระบบ ข้อหกเมื่อกี้ดำเนินการและติดตามเรื่องมาตรการ ข้อเจ็ดจะดูเรื่องระบบว่าแปดขั้นตอนที่ท่านทำนั้นเป็นอย่างไร นะครับก็มีเงื่อนไขนิดหน่อยสำหรับคณะนี้สองประเด็นนะครับสำหรับเรื่องของการตั้งการติดตามประเมินการจัดการพลังงาน หลังจากนั้นก็ทบทวนและวิเคราะห์การจัดการพลังงานในขั้นตอนที่แปด นะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ย เป็นอย่างไรบ้างมีสามประเด็นที่ต้องทบทวน นะครับในขั้นตอนที่เจ็ดกับแปดเนี่ยกฎหมายบอกว่าขอให้ทำอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งสองครั้งได้ไหมได้สามครั้งได้ได้แล้วแต่ท่านแล้วแต่ความเหมาะสมของท่าน แต่ในขั้นตอนที่ สอง กฎหมายบอกให้ทำครั้งแรกครั้งเดียว ในการตรวจติดตามประเมินการจัดการพลังงานเบื้องต้นเนี่ยนะครับครั้งแรกครั้งเดียวแต่ถ้าเป็นผม ผมจะทำในปีถัดไปด้วย เหตุผลเพราะว่าเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าสิ่งที่เราทำนั้นดีขึ้นหรือแย่ลง ถ้าเราไม่ได้ประเมินเปรียบเทียบกัน ถึงแม้กฎหมายจะบอกว่าปีแรกปีเดียวก็ตามนะครับแต่ผมว่าแนะนำว่าน่าจะทำในปีถัดไปด้วยนะครับแล้วมันจะเป็นตัวหนึ่งที่ชี้วัดได้ว่าระบบการจัดการพลังงานเรานั้นดีขึ้นหรือแย่ลงนะครับนี่ก็คือแปดขั้นตอนนะครับแล้วก็วนลูปนะครับ ทำไป เรื่อยๆนะครับทุกๆปีนะครับ ทุกขั้นตอนนะครับสามารถวนกลับมาทำได้ใหม่ทุกครั้งนะครับ เอาละเรามาดูการตั้งคณะทำงานด้านการจัดการพลังงานที่ผมบอกว่ามันมีอยู่สี่ประเด็นนะครับ ก็คือหนึ่งกำหนดโครงสร้างอำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบ ครับท่านต้องกำหนดเป็นโครงสร้างอำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบมานะครับว่ากำหนดโครงสร้างว่าโครงสร้างของคณะนี้จะเป็นอย่างไร นะครับสองกฎหมายบอกว่าให้กำหนดอำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบตัวนี้ก็เหมือน job description ในตำแหน่งงานนั่นเองนะครับท่านก็ต้องเขียนมาแต่กฎหมายพูดไว้หกประเด็นในเรื่องของ job ตัวนี้
อะไรวะ
นะครับ ถัดมาเขาบอกว่าให้จัดทำเป็นเอกสาร